สถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชากำลังเผชิญกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่อาจละเลยได้หลังมีการรายงานการกระทำที่ขัดกับมาตรการหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกำลังทดสอบความอดทนของฝ่ายไทยอย่างรุนแรงแต่ที่น่าสนใจคือนี่ไม่ใช่เพียงการละเมิดทางการทหารแต่ยังแฝงความพยายามสร้างสถานการณ์ให้เกิดความขัดแย้งในระยะยาว พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกรายงานว่าตลอดคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ กันยายน หกแปด จนถึงช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด หน่วยทหารไทยได้ตรวจพบการยิงปืนเล็กจากฝ่ายกัมพูชาและเสียงคล้ายการขว้างลูกระเบิดเข้ามาในแนวลวดหนามป้องกันของไทยที่น่าสะเทือนใจคือการกระทำนี้ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวแต่ยังมีโดรนบินรุกล้ำเข้ามาใกล้ปราสาทตะเมินทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่พลานหินแปดอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งน่าจะเป็นการทดสอบว่าไทยจะตอบโต้อย่างไรกับการยั่วยุแบบนี้ การละเมิดครั้งนี้ไม่ใช่การกระทำที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญโฆษกกองทัพบกย้ำพร้อมอธิบายว่าการตรวจพบข้อมูลดังกล่าวเป็นหลักฐานชัดเจนที่แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ได้เคารพมาตรการหยุดยิงแต่ตั้งใจสร้างสถานการณ์เพื่อทดสอบแนวรับของไทยที่น่าสนใจคือนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามว่าการยั่วยุแบบนี้อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าที่ใหญ่กว่าในอนาคต อย่างไรก็ตามโฆษกยืนยันว่าไทยเตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่ทั้งกำลังพลที่ฝึกฝนอย่างเข้มงวดและระบบเฝ้าระวังที่ละเอียดอ่อนโดยย้ำว่าหากพบการรุกล้ำหรือการกระทำที่เป็นปรปักษ์ไทยพร้อมใช้สิทธิป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติทันทีซึ่งถือเป็นการยืนยันอธิปไตยอย่างเด็ดขาด แต่ที่น่าคิดคือการตอบโต้เชิงป้องกันนี้จะเพียงพอหรือไม่หากเป้าหมายของกัมพูชาคือการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความไม่สงบในระยะยาวหรือควรเน้นแก้ไขผ่านทางการทูตมากกว่าการตอบโต้ทางทหารคุณคิดอย่างไรกับประเด็นนี้คุณเห็นว่าไทยควรเดินหน้าปกป้องอธิปไตยด้วยวิธีการใดเป็นหลักอย่าลังเลที่จะแชร์ความคิดเห็นของคุณ